พี่น้องเอ้ย ตกกวางซ่าตาสวย ซื้อเบอร์หวยบัตรบ่ถืก มันบ่ถืกดอกจ้า เศร้าสาขันอยากมี สวัสดีค่ะ เอส ยี่สิบห้า น้องโฟกัส เด็กหญิงสุภัสราสาสุนันท์ อายุ หก ปี มาจากโรงเรียนเทศบาลวัดสะทอง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ท่านคณะกรรมการขา มาประกวดมือนี้ บ่ได้ที่แม่สิวา ขอคะแนนในเด้อจ้า พ่อเดี๋ยวเว้าสู่แม่ฟัง ขอบคุณจ้า
เอส ยี่สิบห้า เด็กหญิงสุภัสราสาสุนันท์น้องโฟกัส อายุ หก ขวบ ทุกคนบนโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่หาสิ่งดีๆ ให้เข้ามาในชีวิต จนลืมคิดไปว่าสิ่งที่ผ่านเข้ามานั้น คือสิ่งที่ดีที่สุด การเดินอย่างสง่างาม ไม่จำเป็นต้องเดินตามแบบของใคร